วันนี้ก็เป็นวันพระ เราต้องตั้งใจ ให้ความสำคัญ วันเวลา ทุกๆวันก็เหมือนเหมือนกัน ถ้าเราจะพิจารณาอย่างเห็นธรรม แต่ถ้าเรายัง ทำในทุกๆวัน เป็นเรื่องธรรมดาในทุกๆวัน จิตใจของเราก็จะล่องลอย ปล่อยผ่านเวลาไป วันแล้ววันเล่า ถ้าเรามองเห็น ว่าในทุกๆวัน คือวันสำคัญ เป็นวันที่เรามีโอกาส มีโอกาสทอง ที่จะบำเพ็ญเพียรที่จะได้ประพฤติปฏิบัติ ที่จะได้มีเวลาดูความคิด ดูจิตดูใจของตนเอง เราก็จะเห็นในแต่ละวันแต่ละเวลานั้น มีความสำคัญ ไม่ได้ปล่อยให้ผ่านแล้วผ่านเลย ผ่านไปวันๆ โดยจิตเราไม่ตื่น ไม่ตระหนัก วันนี้ก็เป็นวันพระ ให้เราถือความสำคัญ ของวันพระ บอกตนเองว่าจะยกจิตของตนเองให้สูงขึ้น เหมือนดังคำสอน คำสาธยาย บอกตนเองว่าวันนี้ จะทำปฏิบัติธรรมสามอย่างของพระพุทธเจ้า จะไม่ทำบาปทั้งปวง จะทำกุศลให้ถึงพร้อม จะทำภาชนะของตนเองให้ขาวรอบ การไม่ทำบาปทั้งปวงนั้น ไม่ใช่แค่เพียงฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ที่เราจะละเว้น แต่มันหมายถึง คำพูดคำจาความคิด การกระทำต่างๆของเรา ไม่ไปก้าวล่วงไม่ไปละเมิด ไม่ไปทำให้ผู้อื่นสิ่งอื่น ชีวิตอื่น เกิดความทุกข์ ถ้าเราทำก้าวล่วงไปใช้วาจา ไปพูดให้ร้าย แก่บุคคลอื่นหรือใช้วาจาไปชี้ผิดชี้ถูกบุคคลอื่นหรือสิ่งอื่นนั้น ทำให้เขาเกิดความทุกข์เราก็เป็นบาป การกระทำความคิดอะไรก็ตาม ถ้ามันส่งออกแล้วไปเพ่งโทษ ไปเห็นสิ่งไม่ดี สิ่งดี ก็ไปชี้ผิดชี้ถูก นั่นใช่ นั่นไม่ใช่ นั่นก็เป็นบาปทางมโนกรรม การทำกุศลก็การสวดมนต์ การคิดดี การทำดี การให้บุญ แผ่บุญแผ่กุศล มีเมตตาจิต ต่อเพื่อนมนุษย์และสรรพสัตว์ทั้งหลาย สิ่งมีชีวิต สร้างกุศลให้เกิดขึ้นมีในจิตในใจ ทั้งจิตทั้งกายของเราก็เปรียบเหมือนว่า ได้ชำระความไม่ดี ต่างๆ ไม่ให้เข้ามาแปดเปื้อนในกายในใจของเรา มันก็เปรียบเสมือนเป็นภาชนะ ที่ขาวสะอาด ธรรมสามอย่างขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ถ้าจะจำแนกแจกออกไปก็ละเอียดมากมาย การฝึกฝนตนเอง เริ่มต้นพื้นฐานที่ปรารภมาทุกครั้ง ก็คือการฝึกสติ ฝึกสติของเราให้มั่นคงให้เข้มแข็ง ให้มีจิตมีใจมีฐานของสติ เมื่อสติมั่นคงเข้มแข็ง ปัญญาเขาก็จะเดิน การทำงานของเขา จึงจะเข้าสู่การพิจารณาด้วยสติด้วยปัญญา สติปัญญาก็จะรู้เห็นตามความเป็นจริง ในการสวดสาธยายในทุกวันทุกวัน รูปไม่เที่ยง เวทนาไม่เที่ยง สังขารไม่เที่ยง สัญญาไม่เที่ยง วิญญาณไม่เที่ยง เราก็สวดสาธยายธรรม เราก็น้อมเอาสิ่งที่เราสวดสาธยายธรรมนั้น มันไม่เที่ยง มันเป็นอนัตตา มันเป็นทุกข์ เราก็เอามาพิจารณา ไม่ใช่ว่าสวด ไปแล้วก็รู้ รู้ว่าแปลความหมายเป็นเช่นนี้ เราก็น้อมเอามา โอปนยิโกเข้ามา มาดูให้มันลึกซึ้ง ดูให้มันแตกฉาน ดูให้มันเห็นของจริง ดูให้มันเห็นความจริง ถ้ามันเห็นความจริงแล้ว มันก็จะมองพิจารณาทะลุปุโป่ง ทั้งภายในและภายนอก เมื่อสติเมื่อปัญญาเรามั่นคงแล้ว มันก็ไม่อยากไปไหน มันอยากจะเฝ้าดูพิจารณาดู สิ่งที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปในกายในใจของเราเนี่ย ตอนนี้มันก็แสดงสภาวะธรรมให้เราเห็นต่างๆมากมาย นั่งไปก็เวทนาก็เกิด นิวรณ์ก็เกิด จิตก็ไม่สงบ นี่คือสภาวะ ที่ทำให้เรามีสติ มีปัญญาคิดพิจารณาว่าทำไมมันเป็นเช่นนั้นหนอ ทำไมมันนั่งภาวนานั่งสมาธิ ทำไมมันเกิดทุกข์หนอ ทำไมมันเจ็บหนอ ทำไมมันปวดหนอ ทำไมมันตั้งได้ไม่นาน ตั้งสติดูลมหายใจ ได้ไม่นาน ให้เรารู้ถ้าเราฝึกสติของเราแล้ว ปัญญาก็จะทำงานหาคำตอบของมัน เมื่อหาคำตอบเจอแล้วมันก็ว่างจิตมันก็ตื่น มันก็มาให้ความสนใจที่ลมหายใจเข้าออก ดูกลับไปกลับมาพิจารณาไปพิจารณามา เห็นมันเกิดแล้วก็เห็นมันดับ เห็นมันเกิดเหตุเกิดตรงไหน เอาสติเอาปัญญาเข้าไปคิดพิจารณามัน เหมือนเราตีเหล็ก เมื่อเหล็กร้อนแล้วเราตี เราก็สามารถ จะทำให้มันมีคมได้ ร่างกายสังขารของเราก็เหมือนกัน ในขณะที่มันเจ็บที่มันปวดที่มันเกิดทุกขเวทนานั่นแหละ เราก็เอาจิต ที่มีสตินั้น เข้าไปคิดพิจารณามัน ตีมันที่มันกำลังร้อนๆ มันก็จะได้เห็นของการ เกิดทุกข์ ทุกข์มันเกิดจากตรงไหน ทุกข์นั้นเที่ยงหรือไม่เที่ยง เราก็ตอบพระพุทธองค์ ว่าไม่เที่ยงพระเจ้าค่ะ เมื่อมันไม่เที่ยงแล้ว ใจของเรานั้น จะไปยึด ในทุกข์นั้นว่าเป็นของเราก็ไม่ใช่ ทุกข์นั้นมันจะทุกข์ตลอดไปมันก็ไม่ใช่ มันเกิดขึ้นสภาวะของมัน เมื่อเราฝึกฝน สติปัญญา ถ้าทั้งสองสิ่งนี้มีความเข้มแข็ง การทำงานของสมาธิ เขาก็จะทำงานดำเนินไป ให้จิตของเรารู้เห็นตามความเป็นจริง วันนี้วันพระก็ขอฝากเอาไว้